MUT 91 ซินดี้ อเล็กซานดรา แฮงกี้
ผู้เข้ารอบท่านแรกค่ะ MUT 91 ซินดี้ อเล็กซานดรา แฮงกี คนต่อไปค่ะ MUT 91 ซินดี้ค่ะ
หนูเป็นคนที่เชื่อในระบบการศึกษา แต่ระบบการศึกษาของไทยผลิตคนให้เหมือนกันทั้งประเทศ เนื่องจากหลักสูตรที่ไม่แตกต่างทำให้เราไม่ได้โชว์ศักยภาพความเป็นตัวเองของเราออกมา หลักสูตรที่ไม่ตอบโจทย์ของนักเรียน หลักสูตรที่ไม่ตอบโจทย์กับตลาด วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะปฏิรูปประเทศ เพราะเยาวชนคือสิ่งสำคัญที่สุด เยาวชนคือคนที่นำพาประเทศชาติของเราต่อไป และถ้าเยาวชนแสดงศักยภาพของเราออกมา นั่นคือจุดยืนของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
และผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายท่านสุดท้ายค่ะ MUT 91 ซินดี้ อเล็กซานดรา แฮงกี
To be genuine, real me loves to be involved, to be a volunteer. But this is not simply to just be a volunteer for things. I want to make a difference around the world.
We were made to love. You were sent for me too. We were made to love. We were made to love.
My head's underwater, but I have to tell you, even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every move.
คนแรก ให้พี่พีเคดีกว่า พี่หัวใจจะวายแล้ว ให้เริ่มที่พี่พีเคเป็นคนประกาศว่า สาวท่านใดที่เข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้ายเป็นคนแรกค่ะทำตาใหญ่ทำไมคะ
คนแรกนะครับเข้าสู่ top 5 ของเรา MUT 91 Alexandra Henge
อันนี้คือรูปครอบครัวของซินดี้นะคะ คนนี้จะเป็นคุณปะปี้ค่ะ แล้วก็มีคุณมามีนะคะ ซินดี้ประทับใจมากๆเลย คือเรื่องคุณพ่อคุณแม่ดูแลใส่ใจเราตั้งแต่เด็กๆเลย จากวันนั้นถึงวันนี้ก็รู้สึกว่ามาไกลพอตัวค่ะ รู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่เราทำผิดพลาดทุกครั้งที่เราเดินอยู่ในชีวิตอะค่ะ จะมีพ่อแม่ที่คอยสนับสนุนเราตลอด คอยช่วยเหลือเราตลอด เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากนำเสนอรูปภาพนี้ค่ะ เพราะรักพ่อแม่มากเลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับในลำดับต่อไปค่ะ MUT 91 ซินดี้ค่ะ ซินดี้อยากได้เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ ขอภาษาไทยนะคะ
ชอบดูมากเลยนะครับที่เลือกไทยนะฮะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำถามของคุณครับ ถ้าได้เป็น Miss Universe Thailand สมมุติว่าได้ไปออกรายการพูดคุยกันเป็นกลุ่ม ร่วมกับคนดังรายอื่นหลายๆคน หากใครในนั้นแสดงทัศนคติโจมตีการประกวดซึ่งหน้าว่าเป็นการเหยียดหยามสตรีเพศ คุณจะทำอย่างไร จงแสดงวิสัยทัศน์ครับ
จริงๆ เรื่องสตรีเพศสำหรับซินดี้คือเราควรให้โอกาส LGBT ขึ้นมาอยู่บนเวที Miss Universe Thailand ด้วย ถ้าสำหรับคนที่บอกว่าเวทีการประกวดนางงามคือการดูถูกประเทศ จริงๆ การดูถูกเพศ หนูรู้สึกว่าตรงนี้ต้องแก้ไขที่กฎหมายที่สามารถให้ LGBT ใช้คำว่านางสาวและขึ้นมาอยู่บนเวทีการประกวดนี้ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณซินดี้นะครับ
แสงแห่งจักรวาล ยืนหนึ่งเมื่อเรา ร่างกายเปล่งแสงแห่งจักรวาล นี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในใจ
และผู้ที่ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่
รองชนะเลิศอันดับ 4 นะครับ
4 ได้แก่
ยินดีด้วยนะครับกับหมายเลข MUT 91 ซินดี้ อเล็กซานดราแฮงเก
ค่ะ และก็ขอเรียนเชิญนะคะ คุณคิมมี่ค่ะ คิมโดเซคาโลวานะคะ Top 5 Miss Universe Thailand 2019 ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ ทั้งสายสะพายแล้วก็ของรางวัลบนเวทีด้วย ซึ่งแน่นอนนะคะ รองชนะเลิศอันดับ 4 และอันดับ 3 นะคะ จะได้รับรางวัลเป็นสายสะพายนะคะ เงินสด 100,000 บาท แพ็กเกจเสริมความงามจาก Dr. Tony Medical Center นะคะ แล้วก็รวมถึงบัตรออกกำลังกายค่ะจาก We Fitness Society พร้อมกับผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลระยะเวลา 1 ปี และช่อดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
มากันครบนะ ทั้งเบลล่า ทั้ง First แล้วก็คิมค่ะ